สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบรรทุกขุนทุกคนเด้อบวชอยู่ฟังไทยฟังลางลูต่างประเทศเนาะมันเองเมา่ผู้พ่อกระซองซอกึมใจสว่างเก่าพี่น้องซอกึมใจสว่างกําลังจะไปส่งสาวดาวเนาะไปกรุงเทพพี่น้องกันกลับมาอัปเดตอาการสูฟังอ่าแล้วกับปัญหาหัวใจเนาะเมื่อวานทีซอกึมมาทายคลิปเพื่อนกะมีกระแสตอบปัญหคู่บา่าวยังโล้นลามเนาะที่ว่าทักเข้ามากะทักไทยอันหาสาวดาวเนาะแล้วกับเพื่อนกะว่าเห็นคอมเมนต์ที่ว่าบอกว่าสาวดาวมีผัวะเล่ากะเพื่อนกะว่าเออเคบุ่นเป็นว อ่ะอยังนี้ก็เขาอีจาเจ้าเราเพิ่นกับว่าอีพีบางคนเขาใจในเซาดาวสบายดีในเซาวดาวาสบายดียไหมสบายดีแต่คือว่าตอนนี้กลาลังสิงไปเดินเดินทางไปส่งนเนพิ่นเนาะนี่พี่น้องเลยกำลังสิเมือมม่อยขี่รถหัวหนุ่หัวหนี่ักมสิมไปห้าโม,มเป็นบอนี่สิไ,ไปผ่าตัดสิไปทำการผ่าตัดก็เลยเมื่อยได้ก่อนแล้วเมื่อคืนนี้เขาไปนอนเมื่อคืนเป็นยังสาวดาวเั็นแบบว่าอาการเครีย้นะไรพี่น้องกังวลนะกังวลเครียดเราก็ะ่าม่นเนาะ ย่านแบบว่ามันกับเป็นเรื่องธรรมดาปกติฮาสิค่ะแต่ว่ามันกลา็บแบบว่ากังวลธรรมดาก็ต้องไอ้แบบ้บางบอาา่อน,นนอนเขาก็จะเอายาแก้เครียดใไงเอากินทนายกรเขาผ่าเอาอย่างนี้นะนยายาคลายกัยงวลกับพวกเบนเราเป็นกับบางคนเพ็่อกวอ่าเออ๊ยซาดาวหรือที่บอกไปนั่นเพื่อแก้กังวลแก่เจ้าได้ใช่ไหมเจ้าเจ้าเจับรถก่อนอาซาดาวจับรถจับเจ้าเองหรืจับกับวังโบเจ้าเจ้าวางก่อนเราจะไปถ่ายใหม่โบคอยเจ็ด าไปยังไปกินข้าวกินน้ำอยู่เนาะอ่ะบอกก่อนจะสัตว์กนเลคือว่าคนกับใครก็ลังใจมากเอฟซีหลายๆคนเพื่อนก็บอกว่าบางคนเพื่อนก็บอกว่ามีคนอย่าลืมเจ้าเนาะที่วอาคำนั้นขึ้นมาว่าเจ้ามีฟัวแล้วนั่นนี่แนวนี่เลยเพื่อนก็บว่าเออสาด้าบอกคือจังโมโหเนาะกับกับบริโมโหเนาะคืออธิบายเหตุเอฟซีฟังสื่อสาด้าเพื่นกับบริโมโหดอกพี่น้องเอฟซีเรียดในสิ่งที่คนอื่นว่าเนาะสาดาวเนาะแม่นกับแม่ว่าว่าความจริงนะให้ให้เอฟมันก็มีแบบว่าบางคนกับางคนกบหมักเท่าบาวาคมจริงแบบ ถ้าสมมติว่าเขามีลูกมีพวนี่มันก็ค้ายๆก็ได้ว่าเขามาออกซ่องออกยูทูียงมันก็ค้ายๆว่าประจานตัวเองก็ต้องคิดแบบว่าครอบครัวได้ลูกพวสี่อยู่ในใดลูกพวก็ต้องอายแต่ว่าอยู่บุซื่ออกมาว่าในคลิปว่าเจ้าของโซดทั้งๆที่ตัวเองนอนกอดกับัวมันก็บ่งงามขนาดพี่น้องค่ะเนี่ยว่าแบบว่าเพนีลาวรมเนียมลาวก็เป็นแบบสั้นอลีโบเมนต์แต่ว่าสาวดาวเอาอัาทุกคนมาถามมึงก็ได้เบิ ทั่วประเทศลาวนี่ก็ต้องว่าคือสาวดาวโบมินซีว่ามีผัวอยู่กับสิไปประกาศตัวเองโสดนั่นกระเป๋ากลายหน่วยนะส่วส่วนบอลาเพิ่นมาอยู่เพิ่นบอมาพี่น้องไปเป็นต่ออย่าไปบอกบอลาเพิ่นบอจะเสกเกงเด็บอกอยู่มือบอิส่วนบอมือนะเพิ่นกำมือนะเพิ่นคอยส่วนยุคสาวเดือดพักบอกไปเพราไปส่งสาวดาวเห็นบเห็นตอบนะพี่น้องก็เงียบไปแล้วจะเป็นเป็นอีช่างอะไรกันได้องใส่ข้าวีอ่ะเพิ่นกัสิแบบว่ามีงานเรียกงานหลายเนาะแบบบอลาเพิ่นกับมีงานไปถ่ายนั่นถ่ายนี่นะพี่น้องกับโบตีเพิ่อนเลย เราว่ามือก่อนกับอี้นเพิ่นได้เปียกเปียยเ,เ,เอาเอาเอาคล้องมาให้เอามาแต่บ้านเพิ่นจนจนหอดเพื่อนซาดาวนะ่ะจากบ้านเพิ่นมาเพื่อนซาดาวนเะ่ะเกือบร้อยโลพี่น้องเลยเครื่องกับเปียกเสือกันพ้นกามันแบบว่าลมพัดลมยังาะผู้บล่าทางซูรินทางจิสเกตโอ้ติดตามสาดาวอยู่วันนั้นไปแต่เขาว่าเอาคนไปคือมามาถักกันไว่จะจะได้เรียกเขาเนาะเอฟซีก็ได้เพื่นกระเบิงได้เอฟซีเบิงจะแปนวัดไปทำบุญอยู่วัดป่าไปอ ทำบุญอยู่รักกิโลยังคดีเซาดาวเหมืนกันเขาเมน่อเขาไม่ได้คลิปเจ้าเมื่อวานที่ขอมาทายเจ้านะมีมีเอฟซีเขามาเบิ่งเกือบพันวิวเนาะขอขอบใจเอฟซีทุกคนเลยค่ะแฟนคลับสาวดาวเลยค่ะฟุตบอลใจดีเลยค่ะเอฟซีเซาคืมนำทีที่ตามผลงานเลยค่ะเขามาเบิ่งเพราะว่าการที่เพิ่นมาเบิ่งส่องเฮ้ากับสมุดว่าคันหมื่นวิวก็ได้ยูซิปเลียนสาวดาวกับโบเดรลายดอกกับขอบใจเพิ่อนจะเป็นค่าค่าน้ำมันค่าเดินทางค่ากินเฮ้าเพราะว่าเฮากับเพจยูทูปเต็มโตนั่นคือสาวกึืมเพจยูทูปเต็มโต คือเมื่อวานนี่กับไปถ่ายคลิปอ่าโ่เฮียน้องถูกยากอะคือว่ากับพนอ่าตอบหับคุณยายจดีกับฝากเงินมาซอยแล้วแต่ก็ยังมอบน้องเพิ่นเดี๋ยวกลับมากับจักรีฮาร์เพิ่นน้าโดาวโอ้ยส่งเจ้าก่อนอันนี้ขี่รถยังไปโซดาวอันขี่รถซอกึมเราโซอซอซกึมมันเป็นโซ่หอดหมกแล้วกับขี่ขี่รถไปต่อกับตัวเนาะขึ้นมาแรงมื่อขึ้นโ้าหอดบ่เมนมื่อขึ้นโ้าหอดประมาณหกโมงก็หอดพี่กต่ขอบใจคุณยายใจดีเนาะที่ว่าเพิ่นให้อ่าซอยเลือคันน้ำมันรถซอกึมมาที่เหละ ที่เพิ่นคุยกันอยู่กับสดาวนี่แหละเพิ่นกับโเคยเห็นหน้าคาตากระดกพี่น้องเลยแต่เพิ่นก้อยากไห้ด้วยความแบบอยากไห้เนาะพี่น้องด้วยความห่วงใยความความความห่วงใยเป็นพีเป็นนองแบบว่าบริวารวังสิวังพ้นตอบแทนยังผนก็ดีเลยเนาะพี่น้องแต่แ่ากะยอมหักว่าน้ำใจเพิ่นที่ลึกกันเลยพี่น้องเบ้ามากแล้วก็แบบว่าแบบว่าโบบมีคนอื่นสิมามาไห้เฮาแบบซี่นะให้ที่แบบว่าคือแบบเพื่อนมีแบบว่าเพิ่นตั้งใจมาซอยเพิ่นว่า ก็เสาร์ดาวก็นอนบบได้ไปเป็นภูมิแพ้อียังกับไปพาไปเจาะออกเมลสิ่งที่มันบบดีนะก็อยากขอบใจเพิ่นหลายๆเสาร์ดาวกับโบมียังเซียนแจ็คซีว่าเนื้อไหนเนาะโบมีคำน,นั่งตอบแทน,นจากคำขอบใจจะยกยกมือขอบใจไปจับเจเนี่นยกว่าจักกระไดขอบใจขอบใจทางโท,ทรศัพท์กามเบิดมือแล้วพี่น้องออขอบใจเด <c oughs> ี๋ยว <c oughs> เราก็เชิาเบิ้งคลิปอะไรขึ้น,นวันเนาะเพราะว่าเราได้ เราได้เบอร์สก,กลุลจากยูทูบแล้วนะสิเห็นเนาะวัวแมนมาเราบริษัทดอกโซดาวน์เรก็สิมาเบิร์เจ้าค่ะเลยละกะ็คือาเพิ่นกะโทรมาห่วงใงเทคแคร์เมื่อกี้กะโทรมาได้ป่ะขอดซะแล้วน้นองวะ่ะเอากำลังไปเอาโซดาวอยู่วะ่ะก็ได้ก็ขอดเพิ่น,นดอกอีกชิ้นหนึ่งที่ขอสิเลยแต่คือเพิ่นกะดีนี่เนาะเด็กความห่วงไงนี่รีเพิ่นกะดีรีขณะยังบริห็นกันกะโปรดักซ์กับเกษตรเจ้านางเครื่องมากคนป่ะอันนี้คือว่าเอฟซีบางคนฟังเนาะพี่น้องพอบางคนเพิ่งไปเข้าในตัวหลอกลวงเอาเงินคนอื่นนี่นะบบบบบ่่่่่ได้ตัว ก็คือเพิ่นอยากไห้เฮาเนาะสาวนาวเนาะแม่เพิ่นอยากไห้เฮาเองเพิ่นอยากซอยเฮาเองว่าไงเพิ่นอยากซอยเหลือคนที่ว่าคนที่โบ่คนที่ว่าแบบว่าว่าง่ายๆซะแบบว่าบ่โบ่มีแต่ว่าเพิ่นพ่อมีที่ว่าเพิ่นซอยแบ่งปันเฮาเนาะแม่เพิ่นก็อยากแบ่งปันคือแบบว่าเพิ่นนะมีเพิ่นมีอยู่มีกินแล้วเพิ่นแต่ว่าแบ่งปันสูเฮาเออเสียแหละพี่น้องเอ้ยก็คือฝากบอกบางเทีเอฟซีบางคนกับเมียคติว่าเออสาวลาวโต้ตุมหลอกลวงหนุ่มไทยระวังเดินนะนี่ โอ้ยจิต่ๆเอ้ยมุดแผลหลอกลวงเพืเ่อนหดอกควรลงคนเพิ่นผกักมาให้สองหมื่นสามหมื่นบาทเพิ่นกับบริวังคนยังตอบแทนดอกคือเพิ่นอยากให้เพิ่นหักเพิ่นมีความเมตตาเนาะอ่ากต่ประมาณนั้นแหละพี่น้องเลยสาวดาวกับสีเดินทางกับสาวกุมเดชเจอกันอยู่สะพานเด้อสาวดาวกับสี่ยันไปยันเส้นหนึ่งสองหนึ่งซื้อคนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็ขอบใจหลายๆทั้งที่ผู้เพิ่นติดตามสาวดาวเลยกันเอฟซีเทียกำลังใจเมนเอฟซีที่แห่งกำลังใจแล้วก็ผู้ที่หมักสาวดาวแล้วก็ที่โบหมักสาวดาว ันนว่าผู้ได้บ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเด้อพี่น้องบอ่เป็นหยังผู้ได้มักก็จังกดติดตามเพิ่นเพิ่อนแขกกำลังใจมาหลายเด้อให้เส้า,สสาดาวสู้ๆค่ะตัดในครอบปลอดภัยเหมือนบางคนก็ไล่บางคนก็ด่าม,มานั่นนี่นะมันมันเป็นสิ่งที่แบบว่ามันมันบ่ดีต่อคนอื่นนะน่กานคนที่บอ่อยากเบ,บิ่งก็บ่เป็นหยังคือเส้าดาวกบ็บ่แม่นว่าสิว่าไปเรียกร้องเงินค้หยังถ้าผู้ใดเพิ่นเต็มใจซอยเฮาก็ยินดีหักถ้าผู้ใดเพิ่นบ่ซอยเพิ่นให้งกำลังใจคือแบบเออสูสูยังก็แบบว่า มันก็คือแบบว่ากำ,กำลังใจแม่นกำลังใจละเฮาค่ะเฮาค่ะได้ฮักโบเมนแต่ว่าเป็นสิ่งของเงินคามันก็คือความภาคภูมิใจนะพี่นอ้องบางคนสินสไปว,ว่าว่าเอ้ยสาวลาวตัวต้วต้มหรอกหนาเงินหนาคำนะมันโบเมนพี่น้องให้เปลี่ยนคำว่ากแซนสาวดาวมาสิโอลาไปก่อเด้วยสาวดาวสิไปเต็มซื้อเือเดือนหึ่นครสิบเรินค่ะลืมถามจะสิไปจากมือนี่ค่ะแล้วแต่โมเิ่นใายอยู่อันนี้เดือนนึงเดือนก็ว่าไป โดยเม่เพราะว่าเขามันกลับไปกลับมามันลำบากขนาดพี่น้องสมมติเขาเป็นนั่นเป็นนี่แบบว่ามันสิใส่เงินใส่คำร้ายว่าจังสี่ซะเขาอยู่ใกล้เพิ่นแลว้วก็เป็นยังเขาก็เขาไปหาเพิ่นได้โดยโอเคพอพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามกันอยู่ฝั่งไทยเนาะโอเคพอพี่น้องงานข่าวสอดาวอังกี่เกิดบ,บรดไปเนะาะสดาวเนาะเกิดบรดไปเมืองไทยเกิดยังข้นก็นสาดาวอันนี้ฟังดู ลืมปั้มบัตรเข่าพี่น้องตำรวจไทยบปปัอมเข่าหายเนาะก็เป็นข้อพิจขอ,อ,อ,องเฮาดอกข้อพิจของเพิ่นนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นถ่ายรูปแล้วแต่เพิ่นบบปัมเข่าหายนะเพิ่นลืมนะพี่น้องก็ไดวเฮาสิกลับเข้าไปปั้มอยู่ไทยเนาะเฮาสิบปั้มออกเอ้ยเฮาปั้มออกก่กอนเนาะพี่น้องนะเนาะเพิ่นบอกให้ปั้มออกมาซะก่อนหลังจ้ะปั้มเข่าใหม่เพราะว่าตำรวจไทยเพิ่นลืมปัม้มปั้มออกหายมื่อทีเศาดาวมาแต่เที่ยวสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะมาแต่เที่ยวสุรินทร์เกือบบ่ได้ไปไทยอีกพี่น้องเอ้ยตายแหละ อันนี้ฝากเรื่อนๆพี่น้องเนาะ FC ทุกคนที่มาเที่ยวไทยเที่ยวลาวเนาะก่อนสิไปหรือว่าก่อนสิอันออกมาเนาะเวลาเพิ่นปั๊มบัให้กะให้เขาเช็คเบิ่งคคักเนาะว่าเพิ่นปั๊มห้หรือยังทางลาวเนาะปั๊มออกหรือยังมีสแตปมเห็นสแตปมวันทีนั่นนั้นหรือยังแล้วก็สแตปมออกสแตปมออกลาวกับสแตปมเขาไทยเนาะหรือว่าสแตปมออกจากไทยกะให้เบิ่งนคคักว่าเพิ่นสแตปมออกจากไทยหรือยังเนาะมีการสเตปมวันทีนั่นนั้นหรือยังคันเขาออกมาจากลาวก็ต้องเบิ่งคักแน่ว่าเพิ่นสเตปมออกหรือยัง พอเบิรเรจะลืมเนาะเพราะว่าคนเขาคนออกมือหนึ่งก็รลายพันคนพี่น้องเนาะการสียหายเพิ่นมาเบิ่งเขาตลอดเวลากับบได้เขาต้องเบิ่งของตัวเองนัานอันนี้คือเป็นเป็นบทเรียนสําหรับเอฟซีเนาะสกึมฝากใส่เอฟซีทุกคนเนาะที่มาเที่ยวไทยเที่ยวลาาหรือว่าไปทํางานต่างประเทศทํางานไทยก็ดีเนาะพี่น้องก่อนเ้าสีออกถ้าตำรวจเพิ่นสเต็มแล้วให้เบิ่งขวดเบิ่งคขึ้นว่าสเต็มแล้วหรือยั่งเนาะเบิ่งสักแน่มันจะมีวันที่ดอกในกาจํานะและกาค้าข่าวคือกันค้าข่าวไทยกับเซ็นแล้วปุ๊บ เขาก็มาเปิดเบิงขึ้นเนี่ยเพิ่พาสปอร์ตเขาหรือเบอร์เดอร์พาสเขาเนาะว่าเพิ่นเส้นเข่าหรือยังเขาจะไปเนาะพี่น้องว่าสะเกิดถ้าเกิดเขาไปตรวจอยู่กลางทางหรือว่าตรวจอยู่สโตมอหรือบางอื่นเพิ่นบริเวณสเต็มเข่าหรือสเต็มออกมันจะยากเนาะพี่น้องยุ่งยากคือว่าเจ้ากับสีเข่าไทยเข่าลาวออกออกลาวเข่าไทยยากเพราะว่าเพิ่นคิดว่าเจ้านี่ลักลอบเข่าเมืองสินะพี่น้องเพราะฉะนั้นเขาต้องกดเบิงค่ากดน้องเสี่ยวกดเขาสีเข่าเนาะฝากเฟซบุ๊กทุกคนให้มีสติในการสเต็มบัตรเข่าสเต็มบัตรออกเลย สารดาวเราก็เก็บหัวบางกีนี่เสกึ่งพาลงไปเคลียร์อยู่ห้องตำรวจน้องนายตำรวจว่าโอเคขอขอนายซ่าเขาต้องไปเคียร์ใหม่เดี๋ยวเขาเสียจังเสียเบิ่งรอบหนาแต้เบิ่งกระขักฝากถึงพ่่อแมพี่น้อง FC ทุกคนเบิ่งกระขักก่อนจับเขาจะออกนะพีงเนาะโอเคเดี๋ยวฮอดสะพานไทยเลยพี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาไปสเต็มออกก่อนบไดนี่ไปแก้คืนแตซะพี่น้องสารดาวกับเสกึ่งกับทีเขาเบื้องนั้นเนาะสิจไปสเต็มเขา่าพี่น้องเอ้๋ยวโมเมน สิไปสแต็มออกก่อนมือนะเพราะว่าบริษัสแต็มออกเนาะสิไปสแต็มออกเบื้องหน้าสัก่อนหลังมาสแต็มเขาทางนี้มหมอเพราะว่าสแต็มเพอตำรวจทางหน้าเพิ่งลืมสแตมไม่ให้เอามือน่ะตำรวจลาวก็เลยแนะนำว่าให้เอาเขาไปสแต็มออกมาก่อนหลังสแต็มเขาใหม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่งสิว่าเอาหลักรอบออกมาสช่นะพี่น้องก็เลยสิพานางน้องดาวเนาะพาไปก่อนพี่น้อยอย่างไปสแต็มเขาก่อนพี่น้องก็สิบวันนี่เด้อเดี๋ยวสแตมเรื่อยๆสิมาแจ้งสู่ฟังเนาะถ่ายคลิปโดนบริษัทเดี๋ยวเพิ่งสิวหายพี่น้อง สบายดีเอฟซีอีกตัวหนึ่งเนาะซอกึ่มกะได้ออกมาจากด่านเลยพี่น้องมาส่งเตาดาวเนาะกะเคลียร์กับตำรวจเรียบร้อยพี่น้องเพิ่นกะบ่ค่อยอยากอ่านประเด็พอเพิ่นว่านโบเห็นจับเนาะแต่ว่าซอกึ่มกะยืนยันเนาะว่ามิซอกึ่มออกมาเขามาแปมกันพร้อมคนพร้อมกันลำปะส่งคนแล้วกะยืนยันว่าเออโอเคเพิ่นต้องเพิ่นต้องจับให้เฮาเพราะว่าเฮาวบนมีคนพิษเนาะเพราะว่าเพิ่นลืมจับเนาะมันหลายคนเนาะ บมนมันควาคมผิดอยู่ที่เฮาหัานะพีนะ่น้องก็เลยแบบว่าเออเป็นกระจ้าไหายเนะานตะตำรวจไปกรบวนการใดๆแต่ว่าก็ฝากเครื่องพูดมาพี่น้องเอฟซีถ้ะเข่าออกดานก็นให้กวดเบิ้งขึ้นคักนอกเป่อแต่ว่า่นลืมจามันก็นสิมีปัญหามาที่ลังนอกเหตุให้เฮาแบบว่าเกิดเออ,อเขาจะแดบเกิดแบบนี่แหละพี่น้องคอ,อยุ่งยากผิดพลาดมามันก็ยากนะพีน่น,น,น,พน,น,น้องเาะเฮางเสียเวลาในการกลับไปกลับมาจาบัดเส้นบัรตอนนี้สกึมก็สิพาสาดาวไปกินเข่ากอนเพราะว่าเพิ่นขึ้นรถต้องขำพี่น้องก็ต้องา ขาหลุดออกเนาะเพราะว่าเป็นอ่ารถทัวร์เนาะรถทัวร์ของอ่ารไปไทยแต่เสากล่นกระชิ่งไปนั่งรถบินเนาะคลิปนี้กับปุ่ยังไลน์เนาะพี่เนาะสุดาวไปแล้วแล้วเหนื่อยแล้วลมเสียเราไปอยากรักกองน้ำข่อยเราถึงตำรวจสอบสวนสอบสืบสวนสอบสวนโดนเตะเพราะว่าแบบว่าไอ้ปัญหาว่าเจ้ามาตกับไพจังได้คือบุห็นเจ้าอุนศินย์นัดเนาะถึงกับแบบว่าอารมณ์บ่อยดีเนาะพี่เนาะถือตำรวจตรวจสอบเกือบถึกจับเข้าเมืองบ่ได้ โทษท,ท้าที่ว่านั่งบริเซนพาสปมกอดผสมเพาสปอดมามาแถวเฮมพอยพาเลตพี่น้องเลาะหล่อหมูมันหลอกกินอิ่มน้ำซัมานตังซิกับบ้านแบบซ่านอันนั้นอยากจ่อยเรื่องกินนี่ยเต้องใบใจใบใจสกลึมเรื่องกินมองได้แซ่บๆไปได้ทุกที่กระโบมีอะไรพี่น้องสกลึมกะมาส่งน้องน้องดาวเนาะไปพาตัดฝากคนพี่น้องเอซีเต็มกำลังใจกดไลแ์กุ เชฟอร์มาพี่น้องซาวก,กึมพาซาวดาวมาซื้อเครื่องตลาดนะพี่นอ้องมันหลอกหลังจากที่ว่าทำธุระเต็มเต็มบ,บัตรแล้วลราจะพาเพิ่นธุ์พรเพล็ดเนาะตลาดผลไม,ม้ตลาดแนวอยู่แนวกินหลายอย่ากไปซื้อยังกินป้วยนี่หลังจากที่เพิ่นถามสะพานแล้วดานแล้วยังกำมานี่กะซื้มานี่ก็พี่น้องหอยแข็งไอ่แข็ <ๆ S 1> งร้อยเจ็ดสิบพี่น้อง สุเรียนพีน่เนาะโคดโคสุเรียนเอาแพ็กในดีทุกคนเอาอันหนดี xào đào phải còn có lẽ vì nó vườn vườn phải là đây vâng, vâng, nhà sau đào Chắc là sư là chơi sư nó nó chơi sư nhà sau đào ถ้าเรามาหลออซื้อผลไม้ก,ก่อนแล้ขึ้นนะพี่น้องเอาสิกายไปใส่ขค้ืบดซื้อบนซื้อผลไม่ปะอะกี้เนาะก็พูดไม่พอนะเธอนี่พี่น้องผลไม้ สามโรลลอยก็ไปเจอสองวนนะพี่น้องนะยืนนะกินบานเฟินลายอลัลลีรอเด็กเป็นหนึ่งสุดทุเรียนอเอานะ <laughs> บอยถ่ายพี่น้องนี่ก็ถ่ายเอาแนมนาคู่เบาเนี่ยจะคู่เบาแนมอยู่คู่เบาคอกำลังใจเนี่ยสตดาวเขาคอกำลังใจจากคู่เบาเกินกับตำรวจจับนะพี่น้องกับตำรวจบอยขามสตาร์ดาวกตกใจไปเลยเต๋อ ซื้อโทเรียนก่อน老妈ชื้อทานหิวได้ยินมานะชื้อแต่โทเรียนแหละมาพี่น้องไปซื้อโทเรียนก่อนอื้อหือเธอไปซื้อบอกเธอบปซื้อบอก่ะอ้าวสั่งวาไม่กินเหรอ แ็กได้พี่น้องเลือกซอยเนี่ยโปรดโพพี่น้องตุเรียนเดี๋ยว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 เบิ่งก่อนสามหลอดใช่ไหมคะสามร้อยได้สามร้อยส่วนตุเรียนมาจากจังหว,วัดเดนของท้อนค่ะโอ้ หางเ,งเงินก่อนพี่น้องจุกเงินก่อนได้แล้วพี่น้องจะกินลายเนาะก,กินลายแล้วอ้วนเยี่ยงก่อเชาดาวได้ยังางุ่นลายางุ่นลายเม็ดเพิ่มมาพี่นอ้องไปน้ำการกัดก,ก,กันอยู่คือมาพี่น้องไปสองคนตามคนเลยไปซื้อซื้อเพื่อน,นี่ได้ชาวดาว ซาบโ,โล่อยก็กินแต่กินนำกันละพี่น้องสไตล์สองพี่น้องก็ซีว่าแบบฮาวๆเ้ยพี่น้องขอโทษขออาภัยอย่าถือซากันเนาะก็แบบว่าก็แบบเอยกับน้อง,อ,งอารมณ์เป็นเสียเนาะพี่น้องเป็นกระถิบจับพี่น้องที่ตม ตำรวเริ่มสเต็มบัตรสก,กลุลบริษัทไม่กันสันบริด้พี่นองขอโทษขออภัยหลายๆมือซันหน่อยหนึ่งรอยหนึ่งบวหายงยิงซื้อยังเอวบพ่ออะไยิงเลยเหงา ชาวดาวอารมณ์เสียเนาะพี่น้องเกือบถืกตำรวจจับเจ้าวนั่งกระเลยอารมณ์มาจ่อยว่าวกับแบบว่าอารมณ์เสียหน่อยหนึ่งเคยซื้อไปจนนี่เคยอย่เมืองยังไงว่าซื้อกันย้อนในซื้อให้ยายเถ้าคุณพี่น้องซื้อไม่เถ่าอันยุก็เกือบหลายปีเนะคะยายหมืน่นแม่เถ่าร้อยสิบไปป้าแม่เถ่าร้อยตาตัดไม้เถ้าธรรม ตัวนี้พี่น้องอาหารการกินบ้านเพิ่นเป็นกระสอันลายพี่น้องอูชิ้นพี่น้องพอซอคึมมาไปเหตุทยซอคึมบะเดอซออนเนี้ยซอคึมซออันเป็นแนวกินพี่น้องแนวกินไล่หลายอูตกะกระแตนห้าสิบบาทพี่น้องหลายเป็นเงินลาวก็สามชิปพันกีบด้วยตัวว่าไงว่าไงไมันเขาเรียกอะ,ะพี่น้องตะกระแตนแบบหอยหอยหอมปลาอกปะ เมื่อใช้เขาที่มาเอาของเน่าป้าป้าอ้านินทาเราเขาเอาของเหน่าพี่น้องพี่น้องพี่น้องเอาก็ถ่ายเน่อย fc เบิร์ก fc เบิร์กโตเนาะพี่น้องเนาะก้าวชิบ้านนี้พี่น้องเดี๋ยวสกุลสิพาซดาวไปหลอกแล้วก็ออกเมื่อเลยนะพี่น้องไปส่งเขาเชกลุ่มซื้อขนมขกกพี่น้องขนมครกยาวหนึ่งแซ่บแซ่ปลาเห็ดพี่น้องชิชิบ่าเลย ร้อยหนึ่งเห็ดไข่ถ่ายคลิปก่อนหนึ่งเห็ดไข่เ hmm. ห็ดไข่เห็ดละโง่กับมีพี่น้เนาะเห็ดกำลังออกแล้วพี่น้องเนาะมีเห mm ็ดละโง่เ hmm. ห็ดไข่อยู่หน่อยออตาี่เมีเห็ดละโง่เห็ดไข่น่าอร่อยมากอื mm ้ hmm. mm hmm. ก็สกุลมาเพลสกุลสโอนแต่แนวกินขนมโคตรโครแนวกินไลอันนี้บาทนะคะราบเคอันนี้ครับที่มันดี่าเลยค่ะนีคขนมโคกดีกว่พี่น้องขนมโคก ทคงหนึ่งจากบานคนกันบอกไปใส่รวม ซอคึมซึขนมคกพี่น้องสาวดาวก็จะไปแางใดลงทางกักระซอคึมพี่นอมอม้องหมกหมวยนี่เป็ปหามนงกมบูกิ้านมอยาบาบุชทีไป้าบนเพื่อนกับบริษัทอ่อนบริษัทอ่อนจะนกิน่สันดิแตสิอว้วนเนาะพี่น้องเนาะ ดะซซีประมาณนี้พี่น้องไอซ์ดาวออกไปปาร์คไว้แล้วฝากเอฟซีพร้อมพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวคุ้มแต่สาว่างและเด็กพี่น้องพประจพาคีรปให,หม่คลิปนี้การ์ซีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะพโๆกันคลิปหนาเนะาะกระซิบดีค่ับคาณบาสบายดีสบายดี